ยายมีเรื่องเศร้าจะเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนๆเออ พี่เมฆไม่มีน้องเล็กให้เล่นซนกันอีกแล้วเนาะ น้องเขากลับไปดาวแมวเขาเกิดอุบัติเหตุ ระยะหลังนี้เขาชอบออกหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆหน้าบ้านยายติดถนนในซอยเนาะ เออพอเขาเริ่มโตเขาเริ่มออกไปสำรวจข้างนอกออกไปแทบทุกวันเลยเรียกก็ไม่กลับพอมีอยู่วันหนึ่งลูกชายยายเปิดประตูเอารถเข้าบ้านเขาวิ่งสวนปลูดออกไปมีรถคันหนึ่งวิ่งตามหลังมา ไม่เหลือค่ะไม่รอดเออ ถือว่าเขาทำบุญร่วม กับเรามาแค่นี้ได้มาสร้างความสดใสความ น่ารักให้เราได้ชมระยะหนึ่ง ต่อไปจะไม่ได้มีคลิปน่ารักน่ารักของน้องมาลงให้ชมแล้วล่ะค่ะเออวันนี้อัปเดตผลกันค่ะ ผลจากการเติมดินหน้ากระถางแต่บางกระถางยายก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยก็มี มาดูผลกันนะคะเป็นยังไงบ้างสูตรลับสูตรเด็ดของยาย กระถางนี้เป็นบอนใบหอกใบยาวปลายแหลมค่ะเพื่อนๆกระบี่ในร้อยอันนี้คือเขาโตในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ยายเลี้ยงมาปีกว่าๆค่ะเลี้ยงมาสองปีแล้วค่ะเนี่ยหลวงพ่อพูน ตอนแรกๆเลี้ยงในกระถางสี่นิ้วโตสะพรั่งอยู่ค่ะพอยายนำมาอัพเป็นกระถางแปดนิ้ว เล็กลงเล็กลง ไม่โตต่อเลยยายก็เลยนำออกมาอยู่นอกตู้ มาไว้ใต้สแลนนี่แหละ เริ่มโตขึ้นมาค่ะเนี่ยยายก็เลยมาพรวนดินหน้ากระถางแล้วก็เติมดินให้เนาะ ลูกไม้ หลังจากได้กินดินใหม่เข้าไปดูค่ะ เริ่มสะพรั่งขึ้นมา หลายใบเกือบจะเต็มกระถางแล้วค่ะ เขาใบดกค่ะบอนชนิดเนี้ยใบดกแล้วก็สีสวยโอ้กระถางนี้ค่ะใหญ่มากงอกขึ้นมาหน่อนึงครึ่งฟุตเลยค่ะอันนี้เป็น หมอสีน้อยค่ะทิ้งกระถางไป หลายเดือนอยู่นะคะแล้วก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่รากก็แข็งแรงค่ะ ยายเปลี่ยนกระถางให้ใหม่เป็นกระถางใหญ่เลยแต่ยังเติมดินไม่เต็มกระถางเนาะเดี๋ยวค่อยทยอยเติมให้เขาทีหลังอันนี้นะคะเลี้ยงยากค่ะไกรทองประเสริฐ ส่วนอื่นเขาเลี้ยงกันสะพังป้ายสวยงามมากบ้านยายริบหลีริบหลีลงอยู่ <laughs> ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยเนี่ยอันนี้ดารารายเป็นบอนเก่าบอนโบราณ ยายเคยเลี้ยงในตู้ทิ้งกระถางไป แล้วก็นำเขาออกมาไว้ข้างนอกพองอกก็เริ่มเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เหมือนกัน กระถางนี้ยังไม่เติมดินเลยค่ะเพื่อนๆ เออดินหมดก่อน <laughs> บอนตับพุทธประวัติ เขามีชื่อว่าองคุลิมาน เป็นบอนที่สายดำสาย dark หน้าเขาสวย สีหน้าใบเขาจะกัดแดงออกมาเข้ม เส้นกระดูกเขาจะออกเป็นสีดำสีเขียว อันนี้งอกขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วก็ข้างล่างมีอีกหนึ่งหลอดนารีบูรพาจำชื่อได้แล้วค่ะ เออ <laughs> เป็นบอนใบกลม สุนทรภู่เริ่มมีหลายใบแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มสูง นารายณ์อวตาร โอ้ อันนี้นางยักษ์เบญจกายค่ะ ครั้งที่แล้วนี่เขามีอยู่สองใบข้างล่าง พอได้กินดินใหม่เริ่มโตขึ้นมา สูงเป็นฟุตแล้วค่ะ กระถางนี้ โอ้ ป้ายสวยมาก บอนอดีตเคยแร เพชรเจ็ดสีค่ะ งอกขึ้นมาใหม่ เขาสวยทุกปีเลยค่ะ สวยทุกรอบที่เขางอกขึ้นมา รอบนี้งอกขึ้นมาใหม่หน่อเดียว ใบใหญ่แล้วก็ป้ายฮาร์ปครึ่งแบบนี้เลย เป็นบอนอดีตเคยแรที่สวยค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นมารอบไหนรอบไหนสวยได้ใจทุกรอบเลยค่ะ โอ้ใบนี้งอกออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นแฉกพระนคร สูงแล้วค่ะเนี่ย แย่งกันขึ้นหาแสงค่ะ เออ <laughs> ใบใหญ่อีกเหมือนกันค่ะ นินละนน ใหญ่มากแล้วก็หน้าใบสวย หน้าใบออกมาเป็นแบบนี้เลย ตับรามเกียรติ์ค่ะไปเปลี่ยนกระถางให้เหมือนกันค่ะ เป็นกระถางใหญ่ ไม่ได้รื้อกอเขานะคะ ยกจากกระถางเดิมแปดนิ้ว เอามาลงใส่กระถางใหม่แล้วก็เติมดินเข้าไป เออ <laughs> สะพรั่งใหญ่เลย ได้กินดินใหม่ปุ๋ยใหม่เข้าไปเนาะ ปีนี้ยายคิดว่าบอนจะสะพรั่งสวยค่ะ เหมือนเขาจะชอบบรรยากาศของปีนี้เลย บอนสีนี่เขาจะชอบบรรยากาศแบบร้อนแล้วก็ชื้นค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงบอนสีเอาไว้ชมปีนี้ไม่มีผิดหวังเพราะบรรยากาศให้ความร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงร้อนอยู่แล้วเนาะ ฝนก็มาดีจังเลยมาทีไม่ทิ้งระยะ เพราะฉะนั้นบอนสีเขาจะชอบใครจะเลี้ยงบอนสีเลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีผิดหวังค่ะเออ <laughs> อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของยายเนาะแต่ต้องเลี้ยงใต้สแลนหลังคาสแลนนะคะเพื่อนๆเนี่ยทำสแลนโรงเรือนให้เขาแบบเนี้ยสีเทา รู้สึกว่าจะประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะเนี่ยข้างบนหลังคาเนี่ย กรองแสงนะคะ ซับพูนผล แต่กอใหญ่เลยค่ะ ออกมาทั้งด่างทั้งป้ายสวยมากเลยค่ะ บอนอดีตเคยแลออกมาอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วเนาะเออ <laughs> เลี้ยงข้างนอกนี่แหละไม่ต้องประคบประหงมอะไรมาก อันนี้ก็เริ่มสะพังขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วค่ะเนี่ยศิลานักปราชญ์ไม่ป้ายไม่ด่าง ให้เขาแย่งกันขึ้นอย่างนี้แล้วค่ะเออไม่มีบริเวณละ <laughs> โอ้ มณีจันทร์ พากันยืดก้านสูง ขึ้นมาแบบนี้เลย ใบใหญ่มาก ดูสภาพค่ะเพื่อนๆแสดงว่าสูตรลับยายนี่ได้ผลมากเลยนะคะเนี่ยเออ <laughs> นำไปใช้กันนะคะเพื่อนๆเออไม่ต้องเปลี่ยนดินให้เขาหรอกแค่เติมหน้ากระถางให้เขาก็พออู้ ความป้ายความด่างมีบ้างไหมเขาจะเป็นบอนป้ายบอนด่างอยู่นะคะ โอ้นี่ไงมาละ ความด่าง สีเหลืองอยู่ในหน้าใบ อู้ใบโน้นป้ายเยอะค่ะเพื่อนๆนู่นหลบอยู่ข้างในงอกขึ้นมาใหม่ มีความด่างเหลืองเข้ามาในหน้าใบ เอาใบนี้ก็ด่างอยู่ค่ะมองไม่เห็นเออ <laughs> มาแล้วความสวยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเออสำหรับคนชอบนี่ชมแล้วชื่นใจดีมากเลย เอาอันนี้ก็แย่งกันขึ้นค่ะ ใบใหญ่ สะพรั่งสีสันหน้าใบออกมาสวยงามมากเลย อะไรละเธอชื่อเธอเนี่ยเออ <laughs> เออบางทีก็จำได้บางทีก็ลืมค่ะเพื่อนๆสวสูงวัยแล้วเนาะ อันใบใหญ่ๆนี่คือจะบังเข้าไปหมด บริเวณยายเหมือนจะแออัดเต็มทีแล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้เองนางรากสด เดี๋ยวต้องขยับขยายเขาแล้วเนาะ เดี๋ยวต้นไหนเล็กๆโตช้าไม่ได้แสงกับเขาเลย ปีกินรี เริ่มบานสะพรั่งเป็นกอแบบนี้เลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยกระถางนี้แล้วกันนะคะ อะไรก็ไม่ทราบเลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆป้ายก็ไม่มีเขางอกขึ้นมาใหม่ยายสะสมบอนเก่าบอนโบราณไว้เยอะเลยได้มาแบบเป็นกระถางสี่แล้วมาเลี้ยงเขาก็ยุบทิ้งกอไปทั้งกระถางอย่างนั้นแหละ พอหน้าฝนปีนี้งอกขึ้นมาใหม่ยายก็นำมาปรับปรุงเขา เขากัดสีลึกลงไปในใบเขาเลยค่ะเนี่ยเส้นกระดูกสะดือเขาเป็นสีเขียวค่ะแล้วกัดสี แดงเข้มขึ้นมาตามหน้าใบแซมด้วยความผ้าสีขาวในหน้าใบแบบเนี้ย ยาว ดูด้านหลังเขาเนาะเนี่ยค่ะ ด้านหลังเขาเป็นแบบนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ